อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในใบงานที่ 2 นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูใบงานที่ 2 เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายใน
สำหรับใบความรู้ที่2นั้นเขาให้เราทำอะไร ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่กำหนดนั้นก็คือคำที่เกี่ยวกับอวัยวะภายใน มีคำว่าลำไส้ สมอง กระเพาะอาหาร กระดูก หัวใจ ปอด นำคำพวกนี้มาใส่ในสี่เหลี่ยมตรงนี้ ให้ถูกต้อง อย่างเช่นครูสมมุติ คำที่ชี้ตรงนี้ คืออะไร ถ้านักเรียนก็ไปดูคำข้างบนว่ามันคืออะไร ตรงนี้ถ้านักเรียนรู้ว่าสมอง นักเรียนก็เขียนคำว่าสมองลงไป ในสี่เหลี่ยมตรงอื่นก็เช่นเดียวกัน เอาคำข้างบนนี้มาใส่ นะคิดว่านักเรียนก็คงจะทำได้ไม่ยาก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์